เอาหมอนออกเอาหมอนออกแล้วเราก็สาวต้นคอ เนี่ยเอาเอาหมอนออกสาวต้นคอ เนี่ยสาวต้นคอค่อยๆสาวต้นคอ ค่อยๆสาวต้นคอ ต้นคอ พอสาวต้นคอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็เอียงคอคนไข้ เอียงคอคนไข้แล้วผลักที่หัวไหล่เล็กน้อย เป็นการยืดกล้ามเนื้อ ทั้งต้นคอแล้วก็หัวไหล่ยืด ยืดไว้หนึ่งสองสามสี่ห้า ส่งไปก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าอีกครั้งหนึ่ง ท้ายนี่ยึดไว้หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าแล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ ด้านนี้เหมือนกันนะครับ อ่ามือหนึ่งไปผลักที่บริเวณขมับมือหนึ่งไปที่หัวไหล่อ่าข้างนี้ยังพอหนึ่งสองสามสี่ห้าคลาย กด ดันกด หนึ่งสองสามสี่ห้าคลาย ดัน ดันหัว ดันหัวไหล่หนึ่งสองสามสี่ห้า คลายอ้าวลองดู เริ่มจากการสาวนี่ก่อนได้เลยไม่ต้องใช้น้ำมัน เออ ค่อยๆทำสิบสิบครั้ง เออค่อยๆตี